เชเปอร์เนี่ยถูกเราคือหมอบอแล้วหัวโจ เนาะ บอแล้วบออย่า จะพลาดคนเดียวก่อนเลยเนาะ อ่าแต่เนี่ยตะโกเนาะอันนี้ใส่ข้าวไร่ครับ เนาะ ดูครับ อันนี้ไม่ใช่ดั้งเดิมครับ ยุคใหม่ใช้ขบก เนาะ ไม่มีขบกก็ใช้จอบเนาะ อันนี้ร้อนมากเลยครับ ดูครับ นี่ มือโวย เร็ว มาดอมากาจานี่จะขัดถูบ่มากาแกเคล เราบื้อคือดีนี่ไงเนาะเราบื้อคือ เราบื้อคือเนาะ แต่โก้แล้วเหรอนี่ไง
ครับผม
เออผมจะเปิดในไงเนี่ย โถคือโถบื้อ บื้อคือเนาะ มาแล้วมึงอะ มึงอะแต่ช่วยมั้มาจะเหรอ ฮะ
我不你看那个。
มาจะเหรออี เต็ดเราเบื่อ ฮะ สวัสดีครับ วันนี้ใส่ข้าวไร่ครับผม ดูบรรยากาศครับบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ นี่ โถโขมาอย่าแบบพลาแล้วหัวโจนเนาะ น้ำบาแล้วบอกคูราคาทุกข้อกันมึงอะ
บอก
อืม
ลาคือคือกะปะตะหอเนี่ยมันขุดเออบ่
ครับ ตัวนี้เอาขอโบเนาะ
อืม
คาโตชาวะ
มามาขบุอืม
ปกติก็จะใช้เสียมแต่ว่าคิดดีมาแข่ง
<laughs> มาขบุ
ฮะ แล้วมาด้อย
มาด้วย
มาด้อยนะกันเหรอ
เลยมาไก่วันเลยแหละ
มาด้วยจุ้ยมั้
ช่วยมั่ว
อืม
อ๋อ มาดอเหมาอย่างกันนะใคร ฮะ
ต่อบ่เหลือตะโกโกซะเจ้สิ
ใส่เข้าไร่เข้าไร่เข้าไร่ ลงแขกกันครับมันดอมากะ งาไปนอนเลยไปเหรอ หื
นี่กาเวนนอนเลยมาอุต
<laughs> นี่ละสาเปะ อันนี้ละสาเปะไป คือเดี๋ยวไปจะหลอกเขา มาตัวน้องกัน น้องสาวเหนียวเจ๊